เชื่อว่าตอนนี้ใครหลายคนสงสัยนะคะว่าสถานบันเทิงที่เราได้ยินชื่อกันอยู่บ่อยๆว่า Emerald แล้วก็ Crystal แท้จริงแล้วมันคืออะไรทำไมกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อรวมถึงต้องมีเงินเยอะๆกระเป๋าหนักๆถึงจะไปใช้บริการได้ด้วยหรือไม่เดี๋ยววันนี้ทีมข่าวนิว18พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันหน่อยว่าสถานบันเทิงที่ว่านั้นแท้จริงแล้วคืออะไรนี่คือภาพด้านในนะคะต้องบอกว่าหรูหราพรีเมียมเลยแท้จริงแล้วก็คือสถานบันเทิงหรือเรียกง่ายๆก็คือเล้าเนี่ยแหละค่ะตั้งอยู่ใจกลางทองหล่อนะคะทีมข่าวนิว18ได้รับแจ้งค่ะเป็นการแจ้งในไลน์กลุ่มระบุข้อความนะคะบอกว่าแจ้งถึงพี่ๆเซลล์ทุกท่านเนื่องจากว่าทางร้าน Emerald เนี่ยเขาจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการคือในวันพฤหัสบดีที่ 1 เมษายน 2564 ทางอินฟอร์เนี่ยจะเปิดให้จองโต๊ะกับห้อง VIP ล่วงหน้าเป็นข้อความในไลน์นะคะแล้วก็บอกว่าจะเปิดให้จองเนี่ยตั้งแต่ 28 มีนาคมจนถึง 1 เมษายนโดยจะเปิดรับจองโต๊ะตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นไปจนถึงเวลาตี 3 ค่ะซึ่งสำหรับสถานบันเทิงทั้ง 2 แห่งคือ Crystal และ Emerald Business Lounge เนี่ยพบว่าเจ้าของเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจเดียวกันค่ะ Crystal เนี่ยก็จะเป็นเล้าที่เปิดมาก่อนแต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่า Emerald นะคะซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อ 13 ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมคุณผู้ชมคะเรื่องของสถานที่ตั้งรวมถึงการก่อสร้างพบว่าเพิ่งก่อสร้างเสร็จเมื่อช่วงปลายปี 2563 เองนะคะสำหรับ Emerald ถือว่าเป็นเล้าขนาดใหญ่เลยค่ะถ้าเกิดว่าดูแผนผังดีๆเนี่ยมีห้อง VIP กว่า 30 ห้องโดยห้อง VIP ที่ใหญ่ที่สุดสามารถจุคนได้เกือบ100 คนเลยละค่ะนี่เป็นแผนผังใน Emerald นะคะที่มีการบอกชัดเจนว่าส่วนนี้คืออะไรห้องนี้คืออะไรอย่างที่บอกว่าห้อง VIP เนี่ยจะถูกแบ่งแยกออกไปมี 30 ห้องแล้วก็มีห้องใหญ่ที่สุดเนี่ยบรรจุคนได้100 คนค่ะสำหรับ PR หรือว่าสาวนั่งดริ้งรวมถึงนักเต้นโคโยตี้หรือว่าเซลล์หรือว่าที่เรียกกันว่าหมาม่าเนี่ยจากทั้งสองแห่งนั้นเขาจะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนมาทำงานกันค่ะอย่างช่วงที่ Emerald เนี่ยเขาเตรียมจะเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ 1 เมษายนเด็กสาวจากคริสตัลก็มาทำงานเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคริสตัลเขาปิดให้บริการอยู่เด็กสาวทำงานจากคริสตัลเองก็หยุดก็มาทำงานที่ Emerald เป็นเด็กกลุ่มเดียวกันนะคะส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีนักการเมืองไปเที่ยวเมื่อวันที่ 1 เมษายนไปเที่ยวอยู่ในห้อง VIP ซะด้วยแล้วก็ติดโควิด -19 ต้องบอกว่าทีมข่าวยังไม่สามารถหาผู้ที่ยืนยันเรื่องดังกล่าวได้อย่างเป็นทางการนะคะตอนนี้ก็มีการแชร์คลิปแชร์ภาพรวมถึงแชร์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ไปเที่ยวจริงหรือไม่ค่ะคราวนี้เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะรู้จักแล้วว่าเอ๊ะใครการเป็นผู้ถือหุ้น Emerald ใครการที่เป็นเจ้าของนะคะทีมข่าวของเราตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะไปตรวจสอบจากใบกำกับภาษีที่ออกโดย Emerald Business Lounge สั่งจ่ายในบริษัท Emerald Group จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2562 ทุนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะแจ้งประกอบธุรกิจการค้าขายอาหารเครื่องดื่มสุราเบียร์ตั้งอยู่ที่เดียวกันกับบริษัทคริสตัล K&K จำกัด ปรากฏชื่อนะคะก็คือชื่อของนายเกียรติพงษ์คำต่ายเป็นกรรมการรายเดียวเท่านั้นค่ะทั้งนี้ก็ยังพบว่านายเกียรติพงษ์คำต่ายถือหุ้นในบริษัทคริสตัล K&K จำกัดจดทะเบียนจัดตั้งตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม 2560 ทุนจดทะเบียนเนี่ย 4 ล้านบาทโดยมีนายเดชาพิลาลีเป็นกรรมการบริษัทรายเดียวค่ะแล้วก็มีผู้ถือหุ้นจำนวน 7 คนโดยมีนายเกียรติพงษ์เนี่ยถือหุ้นใหญ่ที่สุดนะคะจำนวน 45% รวมจำนวน 18,000 หุ้นด้วยกันค่ะ และนอกจากธุรกิจผับบาร์แล้วนายเกียรติพงษ์เนี่ยยังประกอบธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยและยังมีบริษัทขนส่งโลจิสติกที่ใกล้ชิดกับกลุ่มโลจิสติกรายใหญ่ในประเทศไทยด้วยล่ะค่ะซึ่งร้านอาหารญี่ปุ่นที่ว่านั้นก็อยู่ใกล้ๆกับ เอเมอรัลด์ อยู่ใกล้ๆกับคริสตัลนะคะก็คือเจ้าของคนเดียวกันแล้วก็นี่ค่ะมีการไปจดตั้งบริษัทก็ชื่อเดียวกันด้วยต้องบอกว่าใครที่ไปเที่ยว เอเมอรัลด์ หรือว่าคริสตัลเนี่ยคือต้องเป็นคนที่กระเป๋าหนักพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามีการเปิดเผยด้วยในเรื่องของการเปิด member คือถ้าไปเที่ยวเล้าแบบนี้ค่ะเรื่องของ member ก็ถือว่าสำคัญจะต้องมีการไปเปิดกันก่อนแล้วก็เลยมีการไปเปิดเผยว่าจะต้องพกเงินไปเท่าไหร่กระเป๋าหนักสักเพียงใดถึงจะไปเที่ยวสถานที่ที่ว่านี้ได้นี่เป็นรายละเอียดนะคะที่เขาบอกว่าเป็นแพ็กเกจของ member หากใครจะไปเที่ยวสถานที่ที่เรียกว่า Emerald ที่นี่ค่ะถ้าเกิดว่าด้านซ้ายคุณผู้ชมจะเป็นเรื่องของยี่ห้อของเหล้านะคะเขาจะก็แบ่งกันไปมีวิสกี้แล้วก็มีที่บอกยี่ห้อกันไปเรื่อยๆส่วนราคาคุณผู้ชมเขาจะเขียนว่าเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 จนถึง 100,000 รายละเอียดมันจะแตกต่างกันก็คือจำนวนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเหล้าเนี่ยที่จะได้รับไปนะคะอย่างถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิด 20,000 จำนวนเหล้าที่จะได้เนี่ยก็จะได้สัก3ขวดแบบนี้ถ้าเกิดว่าเงินเยอะหน่อยกระเป๋าหนักหน่อย 100,000 บาทเหล้าที่ได้ก็มีตั้งแต่7ขวดจนถึง35ขวดแบบนี้แบ่งกันไปไล่เรียงกันไปตามยี่ห้อของเหล้าหรือว่าเครื่องดื่มนะคะส่วน option เสริมหรือว่าโปรโมชั่นที่ว่าจะได้ห้อง VIP ไหมจะได้ห้องที่มันใหญ่ๆไหมเขาก็จะมีแพ็กเกจเพิ่มเติมรวมถึง option เสริมมาด้วยนี่ต้องบอกว่าเป็นคร่าวๆของคนที่ไปเที่ยวนะคะเริ่มต้นเปิด member ก็หลัก 20,000 บาทรวมถึงสูงสุดก็เป็นแสนเลยละค่ะต้องบอกว่าเรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามีคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อที่ว่านี้แล้วก็ติดโควิด -19 ทำให้มีหลายคนเนี่ยคือขุดกันอยู่อย่างที่บอกว่าเรื่องใหญ่เพราะเขาบอกว่ามีรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อที่ว่านี้ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันนะคะว่ารัฐมนตรีที่ว่านั้นเป็นคนเดียวกับที่เราเนี่ยนึกอยู่ในใจด้วยหรือไม่แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ถึงมือนักขุดโซเชียลแล้วนะคะ ถึงขั้นระบุออกมาเลยว่าเนี่ยที่เอเมอรัลด์เนี่ยต้องเป็นลูกค้าระดับ VIP หรือว่า VVIP ด้วยจะมีลิฟต์ขึ้นตรงไปส่วนตัวถึงห้องแบบนั้นก็มีรวมถึงมีภาพมีคลิปออกมาก็ด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังขุดไม่ได้ก็คือเรื่องของไทม์ไลน์ของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเพราะว่าบางช่วงบางตอนของไทม์ไลน์ที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือระบุว่าไม่ระบุแน่ชัดคือมันหายไปสักประมาณเกือบ4 วันเนี่ยแหละค่ะโซเชียลก็เลยเรียกร้องบอกว่าอ้าวคุณศักดิ์สยามแบบนี้เนี่ยคือเปิดไทม์ไลน์ได้ไหมถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาโอ้โหป่านนี้ทัวร์ลงไปแล้วโดนไปแล้วรวมถึงถูกเล่นในข้อกฎหมายด้วยคือบางวันเนี่ยก็จะมีการเรื่องของการทำงานคือหลายคนอาจจะแซวว่าเอ๊ะนึกว่ากำหนดการทำงานเอาออกมาเป็นไทม์ไลน์ด้วยหรือไม่รวมถึงบางส่วนเนี่ยค่ะอย่าง 2-5 เมษายนเขียนว่าไม่ระบุชัดเจนว่าไปไหนชาวเน็ตก็เลยอยากรู้ล่ะค่ะที่อยากรู้ที่ว่านี้เพราะว่าจะให้คนที่เขาไปสถานที่ที่เดียวกับคุณศักดิ์สยามเนี่ยระวังตัวรวมถึงไปตรวจหาเชื้อด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเป็นผู้กำกับดูแลกระทรวงที่ว่านี้ด้วยล่ะค่ะตอนนี้เองคุณศักดิ์สยามก็เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะรวมถึงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ถ่ายภาพเซลฟี่ค่ะนี่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็ถ่ายรูปที่ว่านี้ส่งมายังกรุ๊ปไลน์ของนักข่าวกระทรวงคมนาคมค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยไข้ลดลงเป็นปกติกลับมาแล้วอยู่ที่ 36.6 องศาเซลเซียสเพราะเมื่อวันก่อนเนี่ยโหไข้สูง 38 องศาเลยนะคะรวมถึงบอกว่าภาพรวมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆแล้วก็บอกว่าแพทย์เนี่ยให้รักษาอาการอีกสักประมาณ 10-12 วันก็ต้องรอติดตามว่าอาการจะเป็นอย่างไรแต่ภาพรวมหลายคนเห็นภาพนี้ก็บอกว่าอาการดีขึ้นค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยติดโควิดถึงขั้นจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยนะคะแต่ว่ากรณีของคุณศักดิ์สยามเนี่ยมาถ่ายภาพเซลฟี่แบบนี้ได้ก็เบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าร่างกายเนี่ยยังโอเคอยู่ไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนใดๆด้วยล่ะค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าเรื่องของการไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยไม่ผิดค่ะการติดโควิด -19 ก็ไม่ใช่คนผิดด้วยแต่ว่าการที่ไปปกปิดไทม์ไลน์แบบนี้เรียกว่าคนผิดค่ะคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสังคมเนี่ยเรียกร้องว่าเอ๊ะใครไปไหนมาไหนเนี่ยคือบอกเถอะไทม์ไลน์คนอื่นที่เขาไปด้วยจะได้ระมัดระวังตัวนะคะหากคุณผู้ชมจำได้คือย้อนไปเนี่ยกรณีของดีเจมะตูมโอ้โหนี่ต้องบอกว่าลานจอดรถเนี่ยไม่พอให้รถทัวร์มาลงเลยละค่ะเพราะหลายคนเนี่ยเรียกร้องบอกว่าคุณมะตูมเนี่ยเปิดเผยไทม์ไลน์ด้วยนี่แอบไปปาร์ตี้ที่ดาดฟ้าของโรงแรมรวมถึงแอบไป drink กันต่อในห้องแบบนี้จนมีคนติดโควิด -19 กันเพียบเลยต้องบอกว่าพอคุณมะตูมเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วคุณมะตูมก็ไปหาคุณตำรวจต่อเลยนะคะไปเข้าพบกับพนักงานควบคุมประพฤติแล้วก็รายงานตัวรวมถึงรับทราบเงื่อนไขในการควบคุมประพฤติด้วย ซึ่งคุณมะตูมเนี่ยก็มีความผิดในเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินไปรวมตัวปาร์ตี้กันแบบนี้เพราะฉะนั้นก็มีความผิดด้วยความผิดที่ว่านี้เนี่ยคุณมะตูมเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมประพฤติอย่างเคร่งครัดจนครบกำหนดควบคุมประพฤติระยะเวลาเนี่ย1 ปีด้วยกันนะคะเพราะว่าคุณมะตูมเนี่ยคือถือว่าฝ่าฝืนตอนนั้นหากจำกันได้คือเขาจะปิดในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าคุณมะตูมเนี่ยไปรวมกลุ่มกันแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ก็ถือว่ามีความผิดถูกควบคุมประพฤติเนี่ย1 ปีด้วยกันเรื่องใหญ่เลยนะคะคราวนี้ก็เลยมีหลายคนไปเปรียบเทียบประเด็นของคุณศักดิ์สยามด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยคุณผู้ชมสมมุตินะคะสมมุติว่าคุณศักดิ์สยามไปเที่ยวสถานบันเทิงนั้นจริงๆแล้วปกปิดไทม์ไลน์แบบนี้นี่ต้องเรียกว่าผิดเต็มๆด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเข้าข่ายว่าฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินพรบโรคติดต่อโทษเนี่ยมันทั้งจำทั้งปรับจำคุกสูงสุดไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนี่คือโทษสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะถ้าเกิดว่าปกปิดไทม์ไลน์ไม่ยอมบอกโทษแบบนี้โดนเต็มๆแต่อย่าลืมว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเป็นสสโทษที่ว่านั้นมันอาจจะต้อง double ด้วยหรือไม่หากสมมุติว่าคุณศักดิ์สยามไปเที่ยวสถานบันเทิงนั้นจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีความผิดในเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมสส โอ้โหแบบนี้แล้วจะอย่างไรต่อนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ใครหลายคนก็รอคอยฟังคำตอบด้วยล่ะค่ะ แต่ต้องบอกว่าคุณศักดิ์สยามเองเขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงอย่างแน่นอนคือยืนยันกับผู้สื่อข่าวประมาณ 2-3 รอบแล้วล่ะค่ะแล้วก็บอกว่าที่ติดโควิด -19 เนี่ยติดมาจากคนทำงานหน้าห้องที่กระทรวง แล้วก็เลยติดกันมาทอดๆแบบนี้ล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่าหน้าห้องของคุณศักดิ์สยามเนี่ยติดโควิด -19 เพิ่มอีกรายด้วยล่ะค่ะซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่ามีทีมงานหน้าห้องคนดังกล่าวเนี่ยเขาเดินทางไปตรวจหาเชื้อ2ครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ยไปตรวจเมื่อวันที่4เมษายนปรากฏว่าไม่พบเชื้อค่ะจากนั้นก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่งเมื่อวันที่7เมษายนเดินทางไปตรวจซ้ำเป็นครั้งที่2คราวนี้ครั้งที่2ผลปรากฏว่าติดโควิด -19 นะคะส่วนข้าราชการระดับสูงของกระทรวงคมนาคมที่ไปปฏิบัติราชการกับคุณศักดิ์สยามตอนนี้ก็ทยอยตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วต้องดูกันว่าจะมีคนติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติมด้วยหรือไม่นะคะต้องบอกว่านอกจากคุณศักดิ์สยามที่เป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ติดโควิด -19 แล้ววันนี้มีอีกค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นสสนะคะสสคนแรกที่ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะที่เราเห็นนี้ชื่อว่ากิตติชัยเรืองสวัสดิ์เป็นสสจังหวัดฉะเชิงเทราจากพรรคภูมิใจไทยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเลยนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 แล้วเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพยาวๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาโพสต์ไทม์ไลน์แล้วเรียบร้อยว่าไปไหนมาไหนบ้างคร่าวๆก็คือไปมีความใกล้ชิดกับเพื่อนค่ะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไปร้านอาหารที่พบเชื้อในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 4 เมษายน สำหรับผู้ที่พบกับตัวเองก่อนวันที่ 4 เมษายนขอให้ทุกท่านเนี่ยกักตัวรวมถึงตรวจสอบอาการด้วยแล้วคุณกิติชัยก็บอกว่าตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิแล้วพร้อมกับกราบขออภัยทุกท่านสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนของคุณกิติชัยเนี่ยคือพอบอกว่าติดโควิด -19 ปุ๊บก็โพสต์ไทม์ไลน์ปั๊บเลยนะคะหลายคนก็เลยไม่สงสัยแต่ว่าผู้สื่อข่าวโทรไปสอบถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะที่ไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกับใครบ้างเพราะว่ามันก็มีข่าวบางกระแสบอกว่าสถานบันเทิงย่านทองหล่อที่ว่านั้นมีทั้งรัฐมนตรีแล้วก็มีทั้งสสที่ย้ายพรรคมาหรือว่าสสงูเห่าที่ว่านี้คุณกิตติชัยก็เลยยอมรับละค่ะว่าเคยไปเที่ยวกับคุณศักดิ์สยามจริงๆย่านทองหล่อแต่ไปนานแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่โน่นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรและคุณกิติชัยก็บอกว่าตัวเองก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนนึงละค่ะไม่มีแฟนไม่มีภรรยาก็ชอบที่ไปเที่ยวสังสรรค์แบบนี้พร้อมกันนี้ก็ชี้แจงไทม์ไลน์แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเรียบร้อยแล้วละค่ะ ส่วนเรื่องของไทม์ไลน์ของคุณศักดิ์สยามนะคะต้องบอกว่าใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อก็ว่ากันไปแต่ว่ามีหนึ่งคนที่เชื่อแน่นอนแล้วก็บอกว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยทำงานประชุมกลับบ้านทำงานประชุมกลับบ้านคนที่เชื่อคนนี้ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมค่ะบอกว่าได้มีการไปดูไทม์ไลน์ของคุณศักดิ์สยามแล้วด้วยก็เชื่อว่าไม่น่าจะปกปิดอะไรไม่ได้เดินทางไปไหนนอกจากไปประชุมเท่านั้นส่วนสังคมในตอนนี้บอกว่าอยากจะไปดูไทม์ไลน์ของคุณศักดิ์สยามว่าไอ้ช่วงเวลาที่บอกว่าไม่ระบุนั้นคุณศักดิ์สยามไปไหนเรื่องนี้บิ๊กป้อมก็บอกว่าคือคิดว่าคุณศักดิ์สยามมีความจริงใจนะคือพอชี้แจงไทม์ไลน์ออกมาก็ไม่น่าจะไปไหนเพิ่มเติมด้วยผู้สื่อข่าวก็เลยบอกเอาแอปพลิเคชันไทยชนะจำได้ไหมถ้าเกิดว่าไปที่ไหนต้องสแกนแล้วเขาจะรู้หมดว่าเราเนี่ยไปไหนมาไหนไม่บ้างแบบนี้เปิดเผยได้ไหมบิ๊กป้อมก็บอกว่าคือก็ดูแล้วคุณศักดิ์สยามเนี่ยมีความจริงใจว่าไม่ต้องเปิดเผยแอปนี้อะไรอย่างไรนะคะคราวนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเพิ่มเติมถามว่าเนี่ยโลกออนไลน์เขาระบุชื่อมาเลยนะว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยติดเชื้อโควิดจากสถานบันเทิงเรื่องนี้พลเอกประวิตรก็เลยตอบว่าแล้วจะเชื่อได้ไหมล่ะโซเชียลมีเดียใครเป็นคนเขียนเช่นเดียวกับคุณชูวิทย์ค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ออกมาแฉทั้งข้อความแล้วก็คลิปด้วยบอกว่าสถานบันเทิงที่เราเห็นกันเนี่ยทั้งคริสตัลเอเมอรัลด์เนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นสถานที่คุยงานคือต้องเรียกกันว่าเป็นไทยคู่ฟ้าคลับกันเลยทีเดียวเพราะว่าคุยงานแต่ละทีเนี่ยเป็นโปรเจกต์พันล้านอย่างนั้นเลยเรื่องนี้พลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่รู้แล้วก็ไม่เชื่อด้วยเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
หน้าห้องนะมันจะต้องทำลายอะไรเกี่ยวกับตัวท่านนะ อ๋อก็ ไม่ท่านไม่ไปไหนเลยถ้าไปประชุมไปเชิมเนี่ยนะ ก็ต้องติดจากหน้าห้องอ่ะ ติดจากคนใกล้ชิดนะ ก็เปิดเผยความลายไงเปิดแล้วว่าไปประชุมที่ไหนมาบ้าง ก็ผมก็อ่านดูแล้วนะครับก็เขาก็มีความจริงใจอยู่แล้วนะ ในการที่จะเปิดไทม์ไลน์ทั้งแต่ว่าเขาไม่ได้ติดจากใครนี่เขาติดจาก หน้าห้องอ่ะ นะ
เห็น ค่ะมีกระแสข่าวจากโซเชียลอะค่ะว่ามีท่านอาจจะไปส่วนของสถานบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ มันเป็นโซเชียลคุณจะเชื่อได้ไหมล่ะ โซเชียลใครเป็นคนเขียนน่ะ
อืม
นะ
แล้วที่คุณชูวิทย์เขาออกมาเปิดเผยว่าคริสตัลคลับเป็นไทยคู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใครนะ
ไทยคู่ฟ้าคลับอะค่ะ
โอ้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมก็เชื่อท่านรัฐมนตรีท่านพูดนะ
กลายเป็นประเด็นใหม่เลยนะคะสำหรับไทยคู่ฟ้าคลับเพราะเมื่อวานนี้เองคุณชูวิทย์เนี่ยพี่แกเล่นโพสต์คลิปแล้วก็โพสต์ข้อความยาวเหยียดเลยรวมถึงอีกหนึ่งคนที่มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันคือคุณศิระเจนจาคะค่ะคนนี้เขาบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดคุณผู้ชมหลักฐานที่ว่านั้นคือเป็นรูปถ่าย2รัฐมนตรีไปเที่ยวที่เล้าย่านทองหล่อแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ยจะเชิญ2รัฐมนตรีในภาพเนี่ยมาชี้แจงต่อกรรมาธิการซะหน่อยนะคะแต่ต้องวงเล็บว่าถ้า2รัฐมนตรีที่ว่านั้นเนี่ยไม่ได้ติดโควิด -19 นะคะเรื่องนี้คุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพจากพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าเดี๋ยวกรรมาธิการเนี่ยจะเชิญ2รัฐมนตรีเข้ามาชี้แจงไทม์ไลน์หลังช่วงสงกรานต์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคืองดประชุมอยู่เนื่องจากโควิด -19 ซึ่งคุณศิระบอกว่าการเปิดไทม์ไลน์เนี่ยถือมันเป็นกฎหมายเลยคือหากไปบิดเบือนปกปิดถือว่ามีความผิดค่ะต้องได้รับโทษทั้งจำทั้งปรับรวมถึงไม่สามารถไปอ้างเอกสิทธิ์สสคุ้มครองได้ต้องบังคับใช้กฎหมายให้เท่าเทียมกับประชาชนไม่เว้นนักการเมืองหรือว่ารัฐมนตรีส่วนตัวเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าเหตุใดกระทรวงสาธารณสุขถึงไม่บังคับใช้กฎหมายต่อบุคคลเหล่านี้คุณศิระที่บอกว่ามาแรงวันนี้เพราะว่าคุณศิระบอกว่าเขามีหลักฐานค่ะเป็นภาพถ่าย2รัฐมนตรีเข้าไปเที่ยวและภาพถ่ายที่ว่านั้นได้รับมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ด้วยพร้อมกับระบุว่าภาพถ่ายนั้นน่ะระบุวันเวลาชัดเจนด้วยนะคะซึ่งกรณีนี้ก็ไม่ต่างจากการแพร่เชื้อในจังหวัดระยองดังนั้นประชาชนจำเป็นต้องรู้ค่ะว่าใครเนี่ยไปใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงด้วยหรือไม่โดยผบ.ตร.เนี่ยต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเลยเนื่องจากว่าก็มีตำรวจจากสน.ทองหล่อติดโควิดด้วยเหมือนกันรวมถึงตำรวจเนี่ยให้ไปเปิดสถานบันเทิงแบบนั้นได้อย่างไร มีใบอนุญาตหรือว่าเปิดเกินเวลาด้วยหรือไม่นี่คุณศิระตั้งคำถามเอาไว้นะคะซึ่งหากสถานบันเทิงดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตแล้วมีรัฐมนตรีเข้าไปเที่ยวจริงๆเท่ากับว่าไปใช้สถานที่ที่มันผิดกฎหมายผิดจริยธรรมเพราะเท่ากับว่าไปสนับสนุนให้มีการกระทำผิดกฎหมายแต่ก็ยืนยันว่าถ้าเป็นสถานที่ที่มันถูกกฎหมายเที่ยวได้เพราะว่าเป็นสถานที่ผ่อนคลายก็ต้องไปดูอีกหนึ่งจุดว่าเปิดเกินเวลารวมถึงมีใบอนุญาตด้วยหรือไม่นี่วันนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากคุณศิระเจนจาคะด้วยล่ะค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนที่มาแรงไม่แพ้กันไม่พูดถึงไม่ได้เลยวันนี้คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คือคุณชูวิทย์ก่อนที่จะมาแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้นะคะบอกว่าไม่ได้อยากดังอะไรตัวเองเนี่ยดังแล้วแต่พอเปิดข้อมูลเมื่อวานไปโทรศัพท์สายไหม้เลยคุณผู้ชมก็เลยตัดสินใจมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ว่านี้คุณศิระที่บอกว่ามีหลักฐานเด็ดคุณชูวิทย์ก็บอกว่ามีหลักฐานเด็ดด้วยเช่นเดียวกันนี่ที่เปิดอยู่เป็นคลิปนะคะต้องเบลอภาพเอาไว้เลยรวมถึงคุณชูวิทย์บอกว่าเขามีหลักฐานเป็นภาพถ่ายทะเบียนรถที่รัฐมนตรีเนี่ยเอาเข้าไปจอดในโซน VVIP ด้วยวันนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกว่าคือที่มาแถลงข่าวแบบนี้มาเปิดเรื่องนี้เพราะว่าอยากให้คนที่ไปเที่ยวเนี่ยที่เป็นนักการเมืองระดับประเทศเนี่ยออกมายอมรับความจริงกับสังคมอย่าปิดบังความจริงอีกเลยเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีชาวบ้านได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากพร้อมกับยกตัวอย่างจิตสำนึกของนักการเมืองต่างชาติทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีด้วยฟังเสียงคุณชูวิทย์กันหน่อยค่ะ
ผิดไม่ผิด ผมถามว่ามันผิดอะไร ผมเคยทำแบบนี้ สมัยผมรัฐมนตรีก็มา เขาบอกว่า10 ร้อยพันยันรัฐมนตรี ทำไมรัฐมนตรีไม่มีหัวใจยังไง อะ รองนายกไม่มีหัวใจยังไง ก็คุณยอมรับมาตรงๆไม่เห็นมีปัญหามันไม่ใช่สถานที่ที่มันเป็นที่โอ้โหคุณเป็นสิ่งผิดกฎหมายคุณเข้าไปมันเป็นบ่อนการพนันเอาอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ว่าได้แต่อย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ว่าเขาก็เขาเป็นรัฐมนตรีหรือจะเป็นรองนายกหรือจะเป็นสสนักการเมืองทีมงานตำรวจ ทีนี้ คุณเข้าไปในสถานที่อย่างเงี้ยไม่ผิด ไม่ต้องอายด้วยซ้ำ แม้กระทั่งเด็กทำงาน สมัยก่อนผมทำงานผมบอกว่าอายก็อย่าทำ เดี๋ยวนี้ทำไมเหรอ โอ้โหเกิดอายกระทันหันขึ้นมา ก็ที่คุณได้เงินเยอะแยะ คุณไม่ต้องอายเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ค้ายา คุณไม่ได้ไปฆ่าใครนี่คืออาชีพสุจริตคุณทำงานเลี้ยงพ่อแม่คุณก็ทำไป ดังนั้นไม่ต้องอายครับไอ้คลิปที่ผมโพสต์ผมถึงไม่ปิดไม่บังอะไร แล้วยังมีอีกเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณดู คุณคงบางคนก็คงได้แล้วก็มันมาจากผมนี่แหละ ดังนั้นคนที่ไปต้องแสดงถึงไทม์ไลน์ ก็คุณบังคับให้ชาวบ้านคุณบอกว่าชาวบ้านทำลงไทม์ไลน์คุณต้องเรียงคิวมาเลยนะไปน้องไปไหนอ้าวแล้วทำไมคุณจะไปหรือไม่ไปหรืออะไรเนี่ยมันจะไปกลัวอะไรจะไปอายอะไร รับออกมามันก็ไม่ไปเดือดร้อนคนติดตามตำรวจติดตามหรือว่าใครต่อใครที่ไปติดตามนะ ไทยคู่ฟ้า คุณไปคุยเนี่ยนะที่ทำเนียบเนี่ยผมถามว่าคุณได้สาระไหม เหมือนผมอยู่สภาคุยกันในสภามันได้แต่เถียงกัน แต่ถ้าคุณไปคุยอย่างเงี้ย ไทยคู่ฟ้าสองคริสตัลคลับ ชอบใช่ไหมล่ะทุกอย่างมันก็ลื่นไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่เนี่ยมันอำนวยเด็กก็จะช่วยเสริม ผมเชื่อว่าการตกลงอะไรต่างๆเนี่ยตกลงกันในนี้เยอะ เดิมก่อนหน้านี้ก็คือเดอะลอร์ด ที่รัชดาเป็นแหล่งซ่องสุมผู้ยงผู้ใหญ่ต่างๆในหลายๆวงการ คนที่เป็นเจ้าของก็พลอยได้ connection ไปด้วย ตอนนี้มาที่คริสตัลครับ ซึ่งผมก็ยังบอกเลยบอกว่าเอ๊ะไม่รู้เปิดได้ยังไงเพราะอะไรเพราะมันใหญ่อย่างนี้แล้วมันเข้าพรบสารบริการแล้วมันมีไอ้ตอนนี้ยังมี social distancing มันมีหรือเปล่ามันมีการตรวจแต่ผมไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องนั้นเพราะหรือว่าเอาละเขาทำมาหากินของเขาเด็กก็น่ารักทั้งนั้นเป็นร้อยทำงานอยู่ก็ได้เงินกันไปแต่ เมื่อใครเข้าไปแล้วติดเนี่ยคุณปิด คุณไม่ได้ปิดที่เขาที่เดียวคุณลามไปปิดร้านอาหารด้วยปิดนู่นปิดนี่เต็มไปหมดคนเดือดร้อนไปหมดทั้งที่ตอนนี้เขาอดอยากอยู่แล้ว ผมถึงบอกไงว่าไอ้คนรวยไม่ติดไปซวยคนจนเนี่ย มันไม่ผิดเลยคุณดูแล้วกันว่าคนต่างชาตินะ ที่ไปเนี่ยสองคนคนหนึ่งเป็นผู้ช่วย คุณเห็นอีกคนหนึ่งไหมที่ติดอ่ะใคร ว่า นั่นน่ะเกี่ยวอะไรติดด้วยหรือเปล่า นะแล้วคุณเห็นไหมมีรัฐมนตรีอะไร แล้วคุณเห็นไหมมีรัฐมนตรีช่วยอะไรหนุ่มๆอ่ะ แล้วคุณเห็นรองใครอ่ะ ที่ควบคุมงบประมาณเนี้ย คือบอกคุณไงเนี่ยผมก็ว่า ผมจะให้ผมไปบอกคุณด้วยเฮ้ยคุณได้ยินนะเว้ยมันพูดเรื่องอะไรกันมันโอ้โหสีส้มสีเหลือง ผมคงโกหกแล้วล่ะ
นี่ค่ะเจ้าของวลีไทยคู่ฟ้าคลับวันนี้ก็ตั้งโต๊ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าแถลงหรือว่าแฉกันแน่นะคะแต่ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คุณผู้ชมเพราะว่าบางส่วนเนี่ยพอไปตรวจสอบข้อมูลจริงๆก็ไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์บอกว่าค่าดริงก์ของเด็กที่สถานบันเทิงทองหล่อเนี่ยดริงก์ละ 3,500 บาทแต่พอไปตรวจสอบจริงๆมันไม่ถึงนะคุณผู้ชมคือดริงก์สักประมาณสัก 300-400 บาทเพราะว่ามีการชี้แจงเรื่องของรายรับของเด็กนั่งดริงก์ว่าแต่ละคนเนี่ยได้เท่าไหร่รวมถึงคลิปที่คุณชูวิทย์เอามาเปิดเมื่อวานนี้ผ่านทาง Facebook ที่เป็นคลิปสาวๆชุด Adventure เนี่ยแหละค่ะจนคนที่ทำงานบอกว่าโอ้โหคลิปเก่าแล้วคุณชูวิทย์แบบนี้ได้อย่างไรคุณชูวิทย์วันนี้ก็ชี้แจงถึงคลิปเก่าด้วยก็บอกว่าคลิปเก่าจริงๆแหละนานแล้วหลัก 2-3 ปีแล้วแต่ที่ให้ดูเนี่ยให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าภายในสถานบันเทิงเนี่ยมันเป็นแบบนี้แกก็บอกว่ามีทั้งรัฐมนตรีมีทั้งรองนายกสสนักการเมืองไปเที่ยวกันเพียบเลยต้องบอกว่านี่เป็นข้อมูลจากคุณชูวิทย์นะคะเพราะว่าคุณชูวิทย์เองก็อ้างอิงถึงแหล่งข่าวบอกว่าโอ้โหมีสายในนั้นเพียบเลยเพราะว่าอดีตเนี่ยคุณชูวิทย์ก็เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับสถานบันเทิงด้วยวันนี้ก็เอามาฝากกันถึงภาพรวม รวมถึงก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันคุณผู้ชมบอกว่าไม่ต้องเถียงกันไหมไปเปิดกล้องวงจรปิดไหมจากสถานบันเทิงที่ว่านั้นไล่เลยเช็คเวลาเลยใครไปเที่ยวบ้างใครผิดบ้างรวมถึงใครที่ต้องเฝ้าระวังกักตัวบ้างเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการเปิดเผยไทม์ไลน์ที่ว่านั้นด้วยนะคะ